จ้าพ่อแม่จ้าพุ่นน่ะ
ปาดดกบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไปเดี๋ยว
เป็นยังไงปีนี้
จ้า
งามบ่
อันมันแรงหลายแม่จ้าอย่างอันอันนี้มองหัวหน้านี่ปลูกลุ้นมัวจ้าสงไข่อยู่จ้าเนี่ย
อ๋อได้อยู่แม่นบ่นี่
เดี๋ยวไปเบิ้งไปเบิ้ง
จ้า
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายเราไกลๆก่อน โอ้ ปาด งามอยู่ตัวนี้ ได้อยู่ดอกได้อยู่โอ้ยฝนฝนตก ฝนมาช่วงหลังมันบ่ปาดนี่อันที่ห้อยที่เราอันอันนั้นไว้แล้ว อันนี้เป็นยังไงนี่คือได้เอาวางสิ อ๋อไอ้เก็บไว้แล้วมันบ่อันนี้ โอ้ปาด ถั่วสวยตัวนี้ <laughs> ว่าสวยกว่านี้ว่ามีแล้วปาด โอ้ยสุดยอดสุดยอดสวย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  อ้าถั่วลงงามอีหลี แม่ทองสีสุดยอดอีหลีถั่วเจ้าเบิ้งพี่เล่ มันไม่ใช่ถั่วสองฝัก
เออแบบนี้แหละนี่
ถั่วต้องสามฝักอย่างนี้นะถ้าได้อย่าง
อ่า
นี่แหละของแท้เลยนี่
นี้แสดงว่าแสดงว่าคุณภาพแกทำได้ดีมากเลยนะนี่ เนี่ยเนี่ย
คุณผู้คนเฮ็ดจ้ะ
ฮะ อัน
ดีครับ
ฮะ สวัสดีค่ะ ต้องได้ต้องได้เอ่อสองสามมั้งสิละบ่แม่นถั่วหนึ่งสองเลย
นี่ตามตามจริงมันแบบนี้แหละ
ถั่วสองสามสามสี่ไปจังสิละโอ้นี่นี่สุดยอดสุดยอด
ไอ้ ท่านเนี่ย นี่ของแท้เลยนี่
แสดงว่าเฮ็ดได้ดีคักได้นี่ถ้าเรา
นี่
จ้ะว่ามันนั่นไข่เติบอยู่สวนน่ะจ้ะสวนนั้นเป็นเป็นอ้อป้อแอแป้จ้ะศพแรงคักนั่นหัวปีก็มูน่ะ
ได้จังซี่ อ๋อ มันแรงกันบ่อ๋ออันนี้อันนี้ปลูกได้
จ้านั่นน่ะสวนนั่นน่ะจ้ะสวนที่เฮ็ดให้หัวหน้างวดก้อนน่ะจ้ะ
อืม
อ่าครับ
เห็นเห็นอยู่วางหันเห็นแต่ห้อยลกไว้อยู่เดี๋ยวสิขออนุญาต
จ้ะ
เอาหน่วยใหญ่ๆนี่ไปสื่นส้มก่อน ปาดอ่อนซ้อนเฮ้ยถั่วเราโอ้สุดยอดดิลิ ของคุณภาพ ใส่ก่อสิลกให้เบิ่งยังไงก่อผู้ ว่ายังไง
งามค่ะมันดก
เพชรง่ายบ่ลกง่ายบ่
ดกง่ายค่ะดินทรายค่ะสวยค่ะหน่วยใหญ
ปาด ปาดโถปิดง่ายพร้อม
่ จ้าผิดง่ายพอ
โอ้สุดยอด
ขวนมันพลอยจ้า
โอ้ติติ
จ้างาม
ปาด
นี่แหละสวนฉันไปปิดลายสวนเราพอสู่สวนนี่จักสวนเลยนะ
<laughs> แม่นบ่
จ้าถ้ามองนี่
ไปปิดหลายสวนแล้ว
มองนี่มันก็บ่เท่าไรดอกจ้ะ
อืม
มองหันไหมสองสามคอสี่คอโอ้ยสลัดสะอ่อน
ปาดโถได้ไอ ได้กิโลเท่าใดคะนี่
ยี่สิบบาท
ได้ยี่สิบบาทอยู่เนาะถ้าต่ำก็ยี่สิบบ่ขายเนาะ บ่ขายดอกคอเฮาคุณภาพขนาดนี้แม่ป้าดเบิ่งเนี่ย
ดูค่ะดูค่ะดู
มีแต่หน่วยใหญ่ๆเต็มๆปิดหลายสวนแล้วสวนนี่ดีค่ะกว่าติ
สวย จ้ามันหน่วยใหญ่ค่ะมันบ่หน่วยผอมๆคือของผู้อื่น จ้า
อืม ขนาดคนปิดนี่ยังได้ย่องเลยนะคะเนี่ย
ขวดมันกับพลอยๆน่ะจ้ะตับตับตับตัวเดียว
อืม แล้วก็ถอนง่ายดินกับหญ้าบ่หลายพร้อมโอ้
จ้าจ้า
มันหลายปัจจัยเนาะเฮ็ดให้ผลผลิตสูงนี่คือแบบหนึ่ง
เพิ่นขยันเพิ่นขยันเพิ่นเฮ็ด
เนาะ อืม อืม บ่มีหญ้าเอ่อดูแลดีแล้วก็เตรียมดินดี
เก่งจ้ะจ้า เพิ่นได้ เพิ่นไถหลายรอบเพิ่นจะก็ใส่น่ะจ้ะ
อืมอืม
เพิ่นเอารถไถใหญ่มาไถแล้วเพิ่นก็เอา รถไถน้อยมาควนอีกนะจ้ะเพราะหญ้าเกิดน่ะ
อืมค่ะค่ะ อืมแล้วก็ยามปลูกกับดูแลหญ้าเบิ่งหญ้าเบิ่งหยังดีเนาะค่ะ
มันก็เลย จ้ะจ้ะจ้ะ
โอ้
โอ้ สุดยอดเลย
งามอีหลีเนาะแม่นความเนาะ
ขั้นมาขอหลอดมันก็หน่วยใหญ่เนาะจ้ะน่ะเนาะขนาดขนาดอันขอหลอดเดียว
เต็มอยู่คือเก่าอืม อืม เดี๋ยวนะคะดูดู ถอนก็ถอนง่ายเนาะอืม
จ้ะสอนก็สอนง่าย
ถอนก็ถอนง่ายโอ้
สวยค่ะ
<laughs> โอ้บ่ได้โฆษณายากเลยของดีเนาะ
จ้ะ อันนี้บ่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะก่ออื่นอุ้ยเนี่ยมันเป็นรูปแบบเส้นในสันสะออนลูกใหญ่ๆ
อืม อืมเนี่ยเนาะหน่วยใหญ่ๆเนี่ยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
หนาดีพร้อมเนาะ
จ้ะ
เหมือนหนาหนักดีน้ำ
ไม้เต็มด้วยนะจ้ะ
งามเต็มพร้อม
เอาบ่มีโปะจักอันบ่มีโปะ
งามคักอีหลีอืมบ่มีโปะอืมแล้วใส่ยิบซ้ำนั่นน่ะ
จ้ะ
แกบอกว่าของเราแกปลูกไว้ทีละเมื่อกี้ว่าสิจอดถามทางเลยแนมอยู่ว่าเราสิอยู่ทางผุ่นบ่วะ
<laughs> พอสัมภาษณ์ก็ขึ้นไปนี่ได้นะเพิ่นขึ้นไปนี่ไม่ใช่
อ๋อบ่ไกลกันเนาะ
จ้ะ
อ๋อปิดง่ายด้วย
จ้ะเฮ็ดง่ายง่าย อันนี้มันเลาะมองเขินๆแล้วเนาะจ้ะเนาะ
อืม
ถ้ามองคนอุ้ย
แน่นหลายคัก
สุดยอดก็มีอีกจ้ะ
อันนี้คือถังหนึ่งปีบหนึ่งมันบ่นี่
จ้ะทางนึงจ้ะ
เต็มหนึ่งเนี่ยก็คือได้ห้าสิบบาท
จ้ะ
โอ้มือหนึ่งได้จักปีบคะนี่
อันนี้สันได้
มือหนึ่งได้จักปีบคะ
อันมือนี้ได้เนี่ยทางที่หกสิบเต็มนะจ้ะ
หกห้าสามสิบสามร้อยโอ้ยังบ่ทันได้บาย
จ้ายังว่าทันได้บาย
เทียฮอดยามมื้อแลงก็สิบ่ได้หกร้อยพุ่นติคะ
ใช้ได้อยู่ค่ะ
ป้าดสุดยอดอีหลีได้เฮ็ดงานหยังได้เงินมื้อละหกร้อย
เพราะว่าเมื่อ มื้อนี้สิได้อยู่หกร้อยเพราะว่าอัน เพิ่นสิมารับเอาคำเพิ่นสิมารับเอาหน่อยมาคำ
ฮะ อ๋อผู้ที่สิมาเอาทั่ววันเถาะ
จ้าเขาได้เขาได้เก็บฮอดคำ
เก็บฮอดคำถาเขาไปเลย เขาสิสั่ง
จ้าอันนั้นสิบ่เข้าใจ
มื้อนี้ออเดอร์เท่าใดคะนี่
เพิ่นว่าสิเอาจากห้าหกร้อย
ห้าหกร้อยอ๋อ คือเต็ม ก็เต็มเสมอปึ๊บนี่เลยล่ะเนาะ
จ้ะ
เออเต็มเต็มเสมอนี่หนานี่ปึ๊บเลยหรอกกะ อ่าสั่งสั่งสิได้จากนี่คือปีบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
จ้ะเป็น
สั่งสิได้จากกิโลค่ะปีบเนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่น้อย มันจะซื้อครั้งละเท่าไหร่ครั้งจากรู้
ถังละเท่าโล
ครั้งมาจากรู้หน่อย
แต่ว่าถังเดียวสังก็บ่เคยสั่งนะจ้ะมีตั้งแต่เทศใส่อันสามถังก็ไอ้เตี้ยละ สามสิบสามสิบสี่โลจ้ะ
โอ้ได้สิบกว่าอยู่
ได้สิบ
สิบขึ้นเก่งมากเลย
สิบสิบเอ็ดอ่า
เก่งมากเก่งมาก
อืม วาง
จ้ะ
แล้วว่าสามถังสิได้สามสิบแสดงว่าสิได้สิบเอ็ดโลอยู่เนาะค่ะอืม
เนี่ยมันเป็นถ้าเป็นหน่วยใหญ่ๆเสียนะสุดยอดเลยนะ
โอ้ คุณนะ เราเก็บไว้แฮง
ถึงน้อยน้อยมันก็ลูกใหญ่นะจ๊ะ
ต้องใส่ถุงมือพร้อมๆจังสิปิดง่าย
จ้ะมันอันนี้แม่
มันจังสิบ่เจ็บ
ไอ้แมงบ้องอยู่น้ำต้นไม้อะบางทีมันจะมีเขาก็ใส่ถุงมือพร้อมจ้ะ
อ๋อ อืม
กัน
อันนี้ท่านได้กินข้าวเที่ยงมันบ่นี่
บ่ค่ะกำลังตำมะกอก
กินข้าวเที่ยงแล้วไว้ก็นี่อีก
แม่นอยู่จ้ะมันใหญ่แล้ว เบิดหัวเขาแล้ว
<laughs>
<laughs>
<laughs> โอ้ปิดดีมากเลยนะคะนี่ดูเร็วไวแป๊บเดียวได้ อันนี้ปิดที่หกแล้ววะหกหกห้าสามสิบก็เทียสิคำก็สิได้หกร้อยโอ้สุดยอดสุดยอด
เต็มนี่ฉันก็จะได้หกร้อย หกทางกับคำมา
คำมากก็ได้หกถังโอ้แต่ทั้งแต่ถ้าทำบักทั่วงามนี่แหงได้หลายไว้ข้าวเดียวแมันบ่
แม่นจ้ะ
อืม โอ้เก่งดี
ซ้ำนี่ก็ถือว่าดกเลยแม่นบ่จ้ะ
ดกตัวใดตัวนี้อืมมันหน่วยใหญ่กระดอก
จ้ะซ้ำเนี่ยถือว่าดกแล้ว
ข้าวเดียวก็เต็มเปียบ อืม นี่เห็นไหมคะ รวดเร็วมาก พูดนะ ถอนเอาถอนเอา ก็เบิ่งดีใช่ คัดแกอันนั้นให้ด้วยนะแกเอาอันอันแกเอาเศษทิมออกให้น้ำ
จ้ะ
อืม บ่แม่นว่าถอนซื่อๆเด้นี่เนาะเฮ็ดดี
จ้ะมันไม่สวยก็ไม่
เฮ็ดคัดออกไม่ไม่สวยก็ไม่เอาอืมอืม
ตัวเราก็ไม่สวย เราก็ต้องทำสวยๆล่ะค่ะ
อืม คนซื้อก็โอ้ภูมิใจขนาดเนาะได้ของดี
แม่น เพิ่นบ่ตีจังน้อยได้อนี่
อืม คุณอ่ะ
แล้วดินก็บ่ติดเยอะ
อืม
แม่นบ่จ้ะ
เนี่ยน้ำหนักเขาก็ได้เต็มที่เลยอืม
จ้ะ
อืม พ่อแม่ท้องสีเราก็งามปีนั้นเราไปปลูกทั้งพุ่นก็งามอยู่แต่ว่าเรา ทั้งพุ่นแล้วว่าแรงติแต่ว่านี่ก็เต็มดีอยู่นะนี่
จ้ะ จ้ะ
โอ้สวยสวย
คุณหัวหน้าลงไปทั้งใต้พุ่นจ้า
ทั้งไตนี่งามคักติ
ค่อยลกจ้าคุณ
เถอะซุ้มผู้ชายหลกอยู่หัวจ้ะสวยสวยก็นี่อีกแล้วค่ะ
โอ้ทั้งพุ่นยัง เดี๋ยวสิลงไปเบิ่ง
หลกก็นี่อีก
เดี๋ยวสิ แต่วันนี้แม่แกทำดีดีเก่งเก่งทำแป๊บเดียวเดี๋ยวเราลงมาดูทางนี้
ยายเสียเด้อยายเสียเด้อ โฆษณาดกแล้วท่าน
<laughs> โฆษณาแล้วแล้ววะ ผู้นี้ได้จักปีบเหรอคะนี่ โอ้ ถอนอ๋อถอน ถอนแล้วค่อยปิดเท่เดียว
จ้ะบ่ไปเที่ยวละน้อย
อืม
พักผ่อนไปน้ำนั่งไปน้ำ <laughs> จ้ะ
โอ้ดกดีคัก
จ้ะ
ดกมาก โอ้ โอ้ดกอีหลีดกอีหลี โอ้นะโอ้ ดกดกดก สุดยอดอีหลี
ตอนนี้ ตัวอ่อนน้ำเพิ่น
จะอ่อนเพิ่นได้หลาย โอ้แต่งามๆมันสีดีคักเนาะ แต่จักสีจักหาไรนี่สบายเลย <laughs> อ๋อมีแต่ฝักสวยๆนะคะเนี่ย
เวียดนามเนี่ย
เห็นไหมก็รออยู่แล้วล่ะ
ป้าดคือดกแท้ คือดกคักดกแน่โอ้ย โอ้คนสิรวยเป็นสีตัวนี้
มันลูกบ่ดกจังซี่แหม
<laughs>
เป็นหัวเข้าด้านก็ยังบ่ได้ดกอยู่
เอาอะไรถอดลูกนะ
ป้าด
เอายาก
สามฝักทั้งนั้นเลยนี่ส่วนมากสองสามเนาะ
สองมันถึงยืดทั่วเนาะ
อืมอืมงามงามงาม โอ้คุณภาพอืมอืมแม่น
โอ้ได้ยี่สิบขึ้น
ครับครับซ้ำนี่พอแล้วบ่เอา
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ตัวนี้ดอก
สามสิบอืม
ยี่สิบสามสิบคน
ยี่สิบสามสิบโอ้ดกดกดกอะไร
ดกตัวนี้ก็
อันนี้ก็
เดี๋ยวผมมาปิดซอยสิต้มนี่
โอ้เพิ่นบ่มักติ
แม่นเด้ปิดพอได้เป็นเงานอนไว้
คุณนะแล้วลกขึ้นมาป้า
ของ แม่ท้องสีบ่มีเบอร์โทรเลยเนาะ
มีตัวจ้าก็ยังเอาเขาไล่หัวหน้า
มีไลน์บ่
บ่มีอยู่เนาะแต่ว่าโอ้
ชุดเทีย
มีไลน์กลุ่มบ่
บ่บ่มีไลน์ไหม
ศูนย์แปดศูนย์นั่นเด้
บ่
มันมี
หลาย
มีไลน์
ไล่บ่บ่ไล่
บ่มีจ้าบ่มี
เออ
ศูนย์แปดศูนย์หยัง
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดห้าสี่สี่ห้าสี่เจ็ด
สี่ห้าสี่เจ็ด
จ้าหัวหน้าก็ยังเขียนไว้อยู่เนาะ
เดี๋ยว
ครับ
แต่ว่าของสันมันบ่มีหลาย
บ่มีไลน์
แต่ว่า
บ่จ้า
เว้าผิด
หันเขาโทรมาซื้อนี่ได้บ่
บ่มี บ่จ้าเพราะว่าสันบ่มีหลายสันเฮ็ดบ่เป็น
บ่ธรรมดาเขาโทรมาตามเบอร์บางหัน
คิดได้
สิได้ขายให้เขาบ่
เฒ่าแก่เจ้าของก็ติดติดอยู่
แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้แล้ว
เออ บ่ได้มื้อนี้
เพราะว่าหัวหน้าโออันเพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นก็สิเอาหกร้อย
ต้องประสานมา
เฒ่าแก่ก็สั่งหก
จ้ามื้อนี้
ตากไว้บ่นี่
ร้อย
จากไสครับจากชุมแพบ่
บ่ได้ตากจ้ะ
ปีนี้สิได้ตากไว้บ่
บ้าน
หมู่นี่
เมียงพ้น
สิเรียกหม่องใดตากไว้บ่นี่
แต่ว่าสิตากจักอันนี้จักสิได้ตากบ่ได้ตากสวนเนี่ย
พ้นละไปสวนพ้นละ
ตากไว้แน่เด้อ
ซุ่มเนี่ย
เก็บเอาแนวไว้น้ำอืมอืมคัดคัดคัดเอาแนวไว้พร้อม
ให้คัดดิ
ดีดอกแล้วเห็ดคุณภาพเราดีโอ้สุดยอด
หัวหน้าไปต้มเอาอันนั้นพร้อม เอาไปต้มมันพร้อม
เอาซุ่มนี่ไปโซ่น้ำน้ำหมด
เอาแม่
เออหอบไปเป็นหัวหน้า
โอ้ตัวนี้มันเกิดในแปลง
ผมเลือกไว้
บ่หอมเลย
หัวไว้กัน
ผม
หัวหน้า
เลือกไว้สาม